จะเป็นงานเพชรหรือว่า buddy ก็ตามแต่นะฮะที่นี่ครับ Amorini Gems ฮะ
สวัสดีคุณหยิมและคุณอันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลได้ยินเสียงไหมเอ่ย
ฮัลโหล mute เสียงไว้อยู่
มิวเสียงอยู่หรือเปล่าคุณหยิมคุณอัน นั่นไงเมื่อกี้มิวเสียงใช่ไหมยอมรับมาก่อน
เออ แล้วคือยังไง เขาอาจจะนินทาอยู่ก็ได้แล้วเอ้ยเฮ้ยแก mute เสียงยังวะเออ mute แล้ว
คุณหยิมคุณอันมิวเสียงแล้วก็ตกใจเลย
mute แล้ว
คุณหยิมคุณอันวันนี้มาเจอกันนะครับในวันอังคารด้วย
เออ ครับผม นะฮะ
เริ่มต้นเดือนใหม่กรกฎาคมเป็นยังไงบ้างช่วงนี้มี
ครับ
คุณลูกค้าที่น่ารักก็ทยอย walk in กันไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอยากจะบอกว่าช่วงนี้ก็คือ ที่กระแสตอบรับดีที่สุดก็จะเป็นpre-order แหวนแถวเนาะเพราะว่าได้รับกระแสตอบรับดีสุดๆมาจากเดือนที่แล้วนะคะก็คือเราก็เลยจัดพิเศษให้มาจนถึงต้นเดือนนี้แล้วก็ยังมีให้ลูกค้าเรื่อยๆเลยถ้าใครสนใจอยู่ก็ยังทันอยู่นะคะแหวนแถว
อ่า
แหวนแถวกับราคาพิเศษด้วยตั้มเปิดราคามาให้หน่อยสิ
แหวนแถวเท่าไหร่อ่ะ
30,000กว่านี่ไง
บอกเข้าไปเลยนะฮะกับราคา pre-order ฮะ 39,000 กับ
อ่า
800 บาทฮะ
ใช่ข้อมูลอยู่ตรงแกเนี่ยแล้วแกก็มาถามพี่ปะโท
เออไม่เมื่อกี้ตาอยู่ไงไม่จะถามว่ามีหลังไมค์ถามมาแหวนแถวแถวไหนฮะโทษที
แถวโรงเรียนศรีนครไง Amorini Gems อ่ะ
<laughs> คิดมาแล้วขอได้เล่นนิดนึงเออนะครับอ่ะวันนี้นะฮะแน่นอนกับความอลังการนะครับยังไม่แผ่วนะฮะ
เออนะครับอ่ะ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นการแก้ปัญหาสำหรับคุณสาวๆที่แบบ
เออ ครับ
เป็นคนหูเบา
หาอะไรมาถ่วงนิดนึง
เชื่ออะไรคนง่ายมาก
จริงเหรอนี่คือกุศโลบายเหรอ
เป็นกุศโลนะฮะกับเครื่องประดับเพชรแท้ชิ้นนี้ได้ข่าวว่าวันนี้เป็นต่างหูเพชรใช่ไหมครับทั้งสองสาว
<laughs> ครับผม
ใช่ค่ะวันนี้ก็จะเป็นต่างหูชิ้นนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือเอาใจคุณสาวๆแบบสายหวานกันนิดนึงเนาะสำหรับใครหรือว่าจะเป็นว่าที่เจ้าสาวเนาะที่กำลังหาแบบต่างหูใส่ในวันงานก็แนะนำว่าชิ้นนี้ก็คือสวยครบจบในชิ้นเดียวนี้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าดูจากตัวชิ้นของงานเนี่ยจะมีความอลังการมีความพิเศษยังไงบ้างไหมครับคุณหยิม
ใช่ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือจะบอกว่าสำหรับสาวๆที่เลือกไม่ได้นะคะจะบอกว่าใส่ได้สองแบบนะคะถ้าเกิดวันสบายๆนะคะสามารถใส่ตัวโบได้นะคะแค่อันเดียวนะก็คือว่าง่ายๆน่ารักน่ารักนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสาวๆที่อยากออกงานนะคะก็สามารถ ใส่ตัวแจ็คเก็ตนะคะเพิ่มความอลังการเข้าไปอีกค่ะ
อ๋อคือตอนปกติเนี่ยในตัวเซตเนี่ยเขามีโบแล้วก็มีตัวแจ็คเก็ตกลมๆอยู่ข้างล่าง
อื ม อ่าอ่าอ่า อ่า
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเซตนี้คุ้มมากเลยนะเท่ากับว่าแกดูนะหนึ่งสองสามซื้อเซตเดียวใส่ได้สามลุค
ค่ะ
ใช่แล้วมันจะเป็นแบบว่านะฮะเหมาะสำหรับทุกลุคนะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง่การหรือว่า
ถูกไหม ใช
everyday look เออ
ใช่พอวันสบายๆก็เหมือนที่เมื่อกี้คุณอันบอกว่าใส่เป็นตัวโบอย่างเดียว
อืม ครับ อ่า
ใช่วันสบายๆใส่เป็นโบพอวันไม่สบายก็ใส่เป็นแจ็คเก็ตนะฮะเพราะหนาว
ใช่ค่ะไม่สบายวันที่อยากจะเลิกอะไร
ใช่ค่ะแบบก็อาจจะหนักหน่อย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่คือเมื่อกี้เกิด
เพิ่มแรมเพิ่มแรมเลย
ไม่คือเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เอามาเลยนี่ยังรับมุกฉันทันเลยนะ
เออครับ
โอเคความคุ้มค่าขนาดนี้1เซตใส่ได้ทั้ง3ลุคเปิดราคามาหน่อยครับคุณหยิมคุณอัน
ได้ค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะ ซื้อ1ได้ถึง2ลูกกันเลยทีเดียวนะคะ เพชรรวมทั้งหมด1กะรัต38 ตังค์กันเลยทีเดียวนะคะ ราคาปกตินะคะจะอยู่ที่ 78,900 ค่ะ แต่ว่าเซตนี้นะคะ ราคาพิเศษสำหรับ 94 เพียง 51,200 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีเพียงคู่เดียวเท่านั้นนะคะ
อ่า
จาก789เหลือ512
อ่านะครับอันนี้ออมเพชรได้ไหมฮะ
ออมเพชรได้หรือเปล่าครับอันนี้
ได้ค่ะสำหรับใครที่สนใจออมเพชรนะคะ เดือนนี้ก็สามารถออมได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็พิเศษก็คือลดรับส่วนลด 25% แล้วก็รับส่วนลดเพิ่มอีก 500 บาทเลยทีเดียวค่ะสำหรับโปรออมเดือน
อื
นี่เห็นไหมต้องบอกเลยว่าความพิเศษสุดเลยแต่ว่าตรงนี้ฝากไว้นิดนึงนะถึงแม้ว่าจะเป็นการออมเพชรนะคุณผู้ฟังจะต้องรับเต็มคู่นะฮะรับข้างเดียวไม่ได้นะฮะ
ม ครับ อืม ครับอ่าต่างหูก็ขาย
คุณผู้ฟังบอกว่าขอข้างเดียวได้ไหมคะอย่างเงี้ยไม่ได
ต่างหูก็ขายเป็นคู่ฮะทุกที
้ เอาจริงเหรอ
ครับผม
ต้องออมเป็นคู่ไม่ใช่เป็นข้าง
อ่าเขาจัดเซตมาแล้วไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วแบบว่าข้างนี้เอาแบบนี้อีกข้างหนึ่งเอาแบบเป็นคอลเลกชันอื่นได้ไหมคะ
<laughs> ไม่ได
ไม่ได้ค่ะ
้
เขาขายเป็นเซตค่ะ
<laughs> มีสองข้างคือซ้ายและขวาเปรียบเสมือนคุณแล้วก็คนที่คุณรักอย่างนี้นะครับ
จริงนะฮะนี่ใครอยากจะเซอร์ไพรส์คนพิเศษได้นะเออ
ใช่เผื่อว่าแบบ
ครับ
เวลาคุณผู้ชายกลับบ้านดึกแล้ว
เออ
ภรรยาไม่เชื่อใจแบบ
เออเออเออ
ไปไหนไงประชุมบ่อย
ครับผม
อาจจะหูเบาเพราะโดนป้าข้างบ้านเนี่ยเอาซื้อเนี่ยไปถ่วงหู
อ่า
ด
ใช่ค่ะ
เธีอน่ะเชื่อคนง่ายอ่ะเอาไป
ใช่
เออ
เอานี้ไปจะได้แบบเธอจะได้เชื่อใจฉันแล้วก็จะได้หูไม่เบาอีกต่อไป
ครับ เออแต่จริงๆลองนึกภาพนะสาวๆแบบว่าใส่ต่างหูคู่เนี้ยแล้วแบบมัดผมนะแล้วแบบโอ้
อื ม อืม
my god เห็นลายผมตรงเนี้ยแล้วแบบโอ้พระเจ้า
แล้วชุดหนึ่งที่สาว
อ่า ครับผม
สาวสาวใช่ปะไม่แต่ว่าอย่างนี้
ไม่เขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์เอาจริงๆมันจะดูแบบดูคอยาวแล้วก็ดูตรงนี้ดูแบบ
ฉันรู้ว่าแกไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
ไม่ เราอันนี้ส่วนตัวไม่ได้มองหื่นเข้าใจไหมเรารู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงเวลาไปออกงานแล้วมัดผมแล้วก็ใส่ต่างหูมันจะดูเด่น
ขอพูดคำหนึ่งได้ไหมว่าไม่ทันแล้ว
ครับ จริง ไม่เวลามันเป็นสไตล์
<laughs> อ่ะคู่นี้จาก 78,900 เหลือ 51,200 บาท
ครับผม เออ
คู่เดียวเท่านั้นฮะคนที่สนใจคุณหยิมคุณอันครับจะ
ครับ
F หรือว่าสอบถามชิ้นนี้เข้าไปดูก่อนได้ทางไหนยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ทักมาได้ที่ Facebook Amorini Gems นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจ Amorini Gems หาดใหญ่ หรือว่าจะเป็นช่องทาง LINE แอดนะคะ @AmoriniGems ค่ะ และอยากจะบอกว่าที่สำคัญวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าจาก 94 เลยนะคะ ถ้าลูกค้าที่ฟังอยู่บอกว่าฟังมาจาก 94 เราจะให้ส่วนลดเพิ่มอีก 500 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ
อ่ะเอางี้คุณฟังอยู่ใช่ไหมตอนนี้หรือว่าคุณดูไลฟ์อยู่คุณแคปหน้าจอนี้ไป
เฮ้ย มันจะ
เป็นหลักฐานว่า ค่ะฟังอยู่ค่ะอะไรนะ500เหรอคะได้เลยค่ะเดี๋ยวไป
ถ้าไปแล้ว
เออ
อมรินี่ไม่ลดให้
เออ
ให้ต่อสายมาหาก๊อตเดี๋ยวกับพูดให้
เออ
<laughs> บอกว่าคุณหญิงคุณอันสัญญากับเราไว้แล้ว
เออนี่ไป500 บาทนะฮะวันนี้
ใช่ค่ะตลอดทั้งเดือนนี้เลยค่ะ
จริง ตลอดทั้งเดือนนี้เก๋ที่สุดขอบคุณ Amorini Gems ด้วยนะคร
นะคะเห็นัไหมที่ที่เพชรและมิตรภาพคือเรื่องเดียวกันนะคุณก็ไปเจอกันได้โชว์รูมยังกับเซเว่นวงเวียนเล็กโรงเรียนศรีนครนะจ๊ะ
บ จันทร์ถึงเสาร์นะครับเปิด 9:30 นยาวไปถึง6
อืม
โมงเย็นเลยใช่ไหมครับคุณสาวๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วสำหรับใครที่แบบเพิ่งเลิกงาน6 โมงเย็นนะคะอยากจะเข้ามาชมก็แนะนำว่า
อืม
inbox เข้ามานัดล่วงหน้าก่อนสักประมาณ5 โมงครึ่งหรือว่า5 โมงเย็นก็คือแจ้งนัดเราก่อนเรา standby รอได้นะคะ
เห็นไหมล่ะว่าเขาแบบน้ำใสใจจริงถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเข้าไปติดขัดเรื่องเวลายังไงคุยกันได้
ใช่แล้วนะครับเพราะว่าที่นี่คือที่ที่เพชรและมิตรภาพคือเรื่องในการวันนี้นะฮะขอบคุณทั้งสองสาวมากๆเลยนะคร
อืม เจอกันใหัม่วันพฤหัสบดีสวัสดีคร
บ สวัสัดีจ้
บ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
านะฮะเห็นไหมคุณนะฮะคุณไป F วงนี้นะคู่นี้นะครับ51,000 กับ 200 บาทนี่คือวันนี้ปั๊บใช่ไหมรับส่วนลดไปเลยทันที500 บาท
แค่บอกว่าฟังจาก94เท่านั้นพิวิเลจสุดๆ
แล้ วออมเพชรเพิ่มอีก500นะสมมติถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปคุยรายละเอียดกันได้
ใช่แล้วก็ย้ำกันตรงนี้นะคะว่าการออมเพชรเนี่ยจะต้องออมทั้งคู่ข้างเดียวไม่รับ
ครับ ครับไม่ขายแยกฮะเขาขายเป็น
ไม่ขายแยกต้องเป็นเซตเท่านั้น
<laughs> นะครับบอกกันไว้ตรงนี้นะฮะก็น่าจะเข้าใจกันแล้วปะ
อ่ะ เบรกกันแป๊บเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวไปฟังเพลงกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกสตาร์ทข่าวกันกับชวนขับอัพไซด์ครับ
ครับผม ไปจ้า
ชวนคลับ
Upside.